สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิป Random of Love นะคะ กับ topic ที่มีชื่อว่า มีสารส่งถึงคุณ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่าใครต้องการส่ง message นี้นะคะ มาถึงคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ สามารถดูได้ทุกราศีเลย แต่ต้องขอย้ำนะคะว่ามันไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ เข้ามาฟังเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ หากรู้สึกว่ามันไม่ตรงไม่ดีหรือว่า ไม่โอเคนะคะ ก็ให้ทิ้งไว้นะคลิปนี้ เรามาเช็คพลังงานนะคะ ว่าใครต้องการส่ง message นี้นะคะ มาถึง คนที่มาเจอคลิปนี้ค่ะ สำหรับความหมายของไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือ โชคชะตาเนี่ยเขาได้เตรียมคนคนนี้นะคะ ไว้ให้กับพี่ๆเพื่อนๆ เหมือนจะเป็นใครคนหนึ่งที่โชคชะตาส่งมานะคะ เขาวางแผนให้เรากับเขาเนี่ยได้เจอกัน เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่า สารนี้มาจากใครคะ ขอลักษณะพลังงานของเขาคนนั้น ที่ต้องการสื่อสารกับคนที่มาเจอคลิปนี้ค่ะ Seven of Swords นะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีอะไรปิดบังนะคะ หรือมีเรื่องที่แบบเก็บซ่อนไว้ ไม่ได้เปิดเผย Judgment นะคะ เป็นพลังงานที่ น้ำรู้สึกว่าคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ เหมือนเก็บอะค่ะ เก็บพลังงาน เก็บความรู้สึกปิดบังนะคะ ไม่ให้ใครรับรู้Six of Swords นะคะ 6 ดาบ Six of Wands 1ถ้วยนะคะ The Devil กลับหัว โอเค ใต้สำรับก็คือ Five of Cups Reverse นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ ปิดบังความรู้สึกข้างในไว้นะคะ น้ำรู้สึกว่าเขาไม่ได้พูดเนี่ย สิ่งที่เขาไม่ได้พูดนะคะ เขาเก็บไว้ในใจ เขาอาจจะเป็นคนทางไกล หรือว่าเป็นคนที่เรากับเขาเนี่ย มีการ move on จากกันไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ชีวิตของเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะสำเร็จในเรื่องที่เขาทำนะคะ อาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดี ทำงานเก่ง เหมือนประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ เหมือนเป็นคนที่เก่งอะ เป็นพลังงานของคนที่มีความสามารถ เป็นคนขยันคนเก่งนะคะ แล้วเขาก็ เหมือนเขารู้สึกรักเรา แต่เขาไม่กล้าพูด นะ The Devil กลับหัวนะคะ นะมองว่าเป็นพลังงานที่ไม่ได้ toxic นะคะ เป็นคน เขาอาจจะเป็นคนแบบ เป็นคนใหม่ๆ นะมองว่าเป็นคนใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่โชคชะตาเนี่ย วางแผน กำลังจะให้เรากับเขานะคะ ได้เจอกัน คนคนนี้เขามีความรู้สึกที่ไม่ได้พูดนะคะ กับเรา เหมือนเก็บความรู้สึกเนี่ย ชอบเราแต่ก็ไม่ได้แสดงออกนะคะ ไม่ได้พูด หนึ่งก็คือคนที่อยู่ไกลกัน สองก็คือคนที่มีการ move on จากกันนะคะ แต่เป็นการ move on ในรูปแบบที่เขาไม่ใช่คนเก่าๆอะนะมองว่าน่าจะยังไม่ได้มีสถานะกัน หรือ อาจจะมีการรู้จักกัน อาจจะเคยเจอกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้พูดความรู้สึกที่อยู่ในใจ ลัคนาราศีที่เด่นๆของคนคนนี้นะคะ นะมองว่ามี มีนกรกฎพิจิกนะคะ เมษสิงห์ธนูเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มังกร ที่เด่นๆนะคะ โอเค วันนี้นำใช้ไพ่ข้อความชุดนี้นะคะ เขาบอกว่าขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับบทเรียนทางจิตวิญญาณที่เธอมอบให้กับฉัน เหมือนสอนให้เขาเติบโตขึ้นนะคะ อ๋อไพ่แล้วไพ่ใบนี้กลับหัวด้วยอะน้ำรู้สึกถึงคนที่อยากจะบอกว่า ชีวิตของฉันน่ะ เหมือนไม่ได้อยู่กับใคร ไม่ได้มีใคร เหมือนถ้าเกิดเขามีใครอ่ะเขากำลังจะเลิก หรือว่ากำลังจะมีเหตุการณ์ที่ ตัวของเขาเนี่ยค่ะเนี่ยบางคนนะคะเขาอาจจะ ติดพันธะแต่กำลังจะเลิกในบางท่านนะแต่บางท่านเขาก็แบบว่า เขาก็อยากจะบอกว่าเขาไม่ได้มีใคร ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีใครนะ <laughs> เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้มีใครนะคะ ไม่ได้เป็นเหมือนที่เราเข้าใจ บางคู่ถ้าเกิดเขามีจริงๆเนี่ยเขาก็เหมือนกับอยู่ในจุดที่กำลังจะแยกย้ายนะคะหรือว่าจุดที่กำลังจะเลิก ฉันต้องการที่จะรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง ฉันซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้ข้างหลัง นี่ไงเขาซ่อนไว้ไพ่เจ็ดดาบนะคะเขาปิดบังไว้ แต่น้ามองว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ คุณพูดกับฉันผ่านเสียงเพลง เหมือนกับเขาหวังว่า ถ้าวันหนึ่งเขากับ พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาอยากที่จะทำดีให้มากกว่านี้ เขาหวังว่าเขาจะปฏิบัติต่อเราดีขึ้นนะคะ เธอไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่ฉันต้องปล่อยเธอไป ฉันอ่านแชทของเราซ้ำๆ ถ้าเกิดเคยคุยกันเนี่ยเขาก็กลับไปอ่านแชทของเขากับเราซ้ำๆนะคะ และเราไม่รู้เลยว่ามันยากแค่ไหนที่เขาจำเป็นต้องปล่อยเราไปเนี่ย มันยากมากๆสำหรับเขาเลยนะคะ โอเค ขอเป็นไพ่วงกลมค่ะ ถ้าไฟสะท้อนต้องขออภัยนะคะ ขอไพ่วงกลม ได้แต่คิดถึงเป็นเหมือนกันบ้างไหม ได้แต่บอกฝันดีเธอในใจ นึกถึงเพลงหนึ่งเลยอะค่ะ เดี๋ยวน้ำจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะ <laughs> แต่ต้องย้ำว่ามันไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะเป็นบางคนที่เข้ามาฟังแล้วมันตรง อย่าหายไปไหนนะ เขาไม่อยากให้เราหายไปจากเขานะคะ หลงรักเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยากคุยแต่ไม่กล้าทัก เราเห็นเธอในใจเสมอ โอเค แค่นี้พอเนาะ เดี๋ยวมันจะเยอะไปนะคะ เขาบอกว่าเขาจะคอยให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์ในชีวิตของเราจะเป็นยังไงเนี่ย เขาจะคอยดูแล้วก็คอยให้กำลังใจเราเสมอ ฉันจะคอยให้กำลังใจเธอ แม้ไม่ได้แสดงออกนะคะเนี่ย เจ็ดดาบคือการปิดบังไว้ ปิดบังความรู้สึกที่มีนะคะ น้ำก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไม บางคู่อาจจะติดพันธะเนาะ แต่ในบางคู่เนี่ยถ้าโสดจริงๆนะคะ ก็ เขาอาจจะแอบชอบเรา เยียวยานะคะ แล้วไพ่เยียวยากลับหัวน้ำรู้สึกว่าเขาเนี่ย เหมือนอยากเป็นคนที่ได้เข้ามานะคะ เพื่อเยียวยาจิตใจของเรา อยากกอด อยากอยู่ข้างๆ อยากเป็นกำลังใจให้นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาไม่สามารถทำได้เนี่ย เขาไม่สามารถทำได้นะคะ Lover ฉันรู้สึกรัก เขาหลงรักเรานะคะ คนคนนี้ แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออก ปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงไว้นะคะ คอยให้กำลังใจ อยากเป็นคนที่ได้เยียวยารักษาจิตใจของเรา น้ำรู้สึกว่าเขาหลงรักเรานะคะ และนี่คือสิ่งที่โชคชะตาต้องการที่จะสื่อสารให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วยว่า มีใครคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเนี่ยแบบ คอยมอง คอยห่วงใยนะคะ โอ้โห กำลังจะสับเลยนะคะ อยู่ดีก็พลิกออกมาใบหนึ่ง ทุกคน ขนลุกอะ ฮีลลิ่ง พลิกออกมานะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เรานะคะ ลองนึกภาพตัวเราเนี่ย และเขานะคะ อยู่ท่ามกลางรายล้อมไปด้วยแสงสว่าง กำลังถูกรักษาเยียวยานะคะ เนี่ย เป็นโมเมนต์ที่ ได้อยู่ด้วยกัน ลองจินตนาการมันขึ้นมานะคะ ว่าเราทั้งคู่ได้รับการเยียวยาแล้ว ซึ่งมันออกมาย้ำเนาะว่าเขาอยากที่จะเป็นคนที่ได้เยียวยานะคะ เราจริงๆ อยากอยู่เคียงข้าง อยากให้กำลังใจนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนไม่สามารถทำได้อะ ทำได้แค่ส่งแบบ ผ่านมาในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำขอคำแนะนำเนาะก่อนเราจะไปปิดจบนะคะ Trust นะคะ ไว้วางใจกับสถานการณ์ที่เราเจออยู่นะคะ ไม่ว่ากำลังเจอเรื่องอะไร ขอให้เชื่อมั่นว่ามันจะผ่านไปด้วยดี เชื่อนะคะว่าความรักที่แท้จริงมีอยู่นะคะ และคนคนนี้เนี่ยน้ำรู้สึกว่าเขารักเพื่อนๆ แม้เขาไม่ได้แสดงออกนะ โอกาสนะคะ จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับเรานะคะ การเลือกทิศทางใหม่ ไพ่บอกว่าอย่าทำอะไรซ้ำๆเดิมๆนะคะ หากตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่นะคะ มันไม่ได้ดีขึ้น เราก็ลองเปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนเส้นทางดูนะคะ แล้วมันจะดีขึ้น จะมีโอกาสเกิดขึ้นในทุกเส้นทางที่เราเลือกเดินนะคะ Forgiveness การให้อภัย ใต้สำรับเป็นการ take action นะคะ คนคนนี้มีเกณฑ์ว่าจะ take action นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขายังไม่สามารถทำได้เนาะ แต่ไพ่บอกว่าขอให้เราเชื่อมั่นนะคะ ลองนึกภาพ อุ๊ย ใต้สำรับเป็น yes อีก ลองนึกภาพว่าเรากับเขานะคะ ได้รับการเยียวยา ให้อภัยนะคะ แบบความสัมพันธ์ในครั้งนี้เพื่อให้ตัวเราเนี่ยปลดล็อกพลังงานที่ไม่ดีนะคะ ใครที่มีความทรงจำที่ฝังใจนะคะ น้ำก็เข้าใจว่าในบางครั้งมันก็ทำยากนะคะ แต่การที่เราให้อภัยเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการที่เรานะคะ เลือกให้โอกาสตัวเราเองได้พบกับเส้นทางใหม่ๆ ให้เราได้ไปเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่โชคชะตาเตรียมไว้ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เจอหรือได้รับมาเนี่ย น้ำเชื่อว่าเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงนะคะ มันมีแต่จังหวะของชีวิตมากกว่า และตอนนี้ในความรักครั้งนี้นะคะ น้ำเชื่อว่ามันจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ อยู่ที่ตัวเราว่าจะเลือกเส้นทางไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยฟรีวิลเป็นของเราค่ะ ดวงก็เป็นแค่ไกด์ไลน์ให้โอกาสตัวเองนะคะ ได้ไปพบกับความสุข อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขและขอบคุณกับทุกสิ่งที่เราได้รับมาจากโชคชะตานะคะ แม้ว่าในวันนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจ แต่ในอนาคตนะน้ำเชื่อว่ามันจะมีโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ รอคอยเพื่อนๆพี่ๆอยู่นะ ขอให้ได้เจอกับสิ่งที่ดีๆ นับจากนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ แล้วไว้เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย